ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแตกต่างเหมือนกัน Challenge and the Gang นะครับ และก็นี่เป็นเทปแรกของรายการเรานะครับ ขอให้ผู้ชมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมีภารกิจมาท้าน้องๆในคลิปกันนะครับ เป็นภารกิจทายชื่อเพลงดังจากภาพนะครับ โดยนะครับกติกาของเรานะครับจะมีภาพมิวสิกวิดีโอหนึ่งภาพนะครับให้ดูและต้องตอบว่า ภาพนั้นชื่อเพลงอะไรภายใน 60 วินาทีตอบถูกรับ 5 คะแนนครับกรณีใช้ความช่วยเหลือทั้ง 5 ความช่วยเหลือที่กำหนดไว้จะถูกตัด 2 คะแนนด้วยกันครับ แล้วก็ไปเตรียมรับชมกันเลยครับ
แล้วก็มาเริ่มเล่นเกมกับ การทายชื่อเพลงจากภาพนะครับ แล้วก็มาเริ่มที่น้องแทนนะครับ ซึ่งเราได้สุ่มกันเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
อ่า
น้องแทนเรามาเริ่มกัน
ค่ะ
ข้อแรกของแทนเลือกหมายเลขอะไรดีครับจาก18ข้อ
เอาหมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะครับ
ค่ะ
ภาพขึ้นปุ๊บเวลาจับ1นาทีนะครับ ความช่วยเหลือใช้1ตัวลบ2คะแนนครับ
ค่ะ
สูงสุดได้แค่2ตัวนะ ข้อ3มาครับ จับเวลาครับ
เต่างอยจินตลาพูนลาภค่ะ
แน่ใจไหมครับ
นี่ค่ะ
โอเคนะเต่างอยเฉลยเลยครับเร็วเร็วมากใช่ครับ
เร็วมากเธอเร็วมาก จริง
ถูกต้องครับผม โอเค
เย้
เลิศมากได้ไปแล้ว5 คะแนนครับสำหรับน้องแทน
ๆ
ใช
จ้า
เย่
โอ่เค ต่อไปนะครับ น้องน้อยใช่ไหมน้องน้อยเนาะ
หน่อยค่ะ
ครับเลือกคำถามของน้องน้อยได้เลยครับ
ค่ะ อืมดิฉันนะคะเป็นคนสวยมากนะคะดิฉันขอเลือกข้อหกค่ะ
เลือกข้อ6นะครับส่งคำถามของน้องน้อยในข้อที่6จะเป็นเพลงอะไร มาครับ
อืม
คุณคุ้นไหม
ดิฉันขอตอบค่ะ
ไม่รู้ความ ครับตอบว่าเลยครับ
How you like that?
มั่นใจไหม อะไรนะฮะ
How you like that?
How you like that นะครับ
Blackpink
<laughs> โอเค ตอบมาแล้วว่า How you like that คำเฉลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ How you like that?
How
How you like that?
you
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับโอเคครับไก่สั้นตามเลยคำตอบครับ ถูกต้องครับ Blackpink ค่ะดีใจด้วยค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิด
อ่า
รับไปอีก
เหมือน
Yeah.
5คะแนนครับผม
เอ
เอ
Hi hi
ต่อไปนะครับก็คือรอบที่2ของทั้งคู่แล้วน้องแทนเลือกคำถามที่ต้องการเลยจ้า
ค่ะ round two of
เอาหมายเลข10ค่ะ
หมายเลข10นะครับ
อย่า
ขอให้โชคดีครับหมายเลข 10
หิวกล้วยเลยค่ะมันเลยสิ
หมายเลข10มันเหมือนอะไรเลข10เหมือนถือกล้วยงง
อุ้ย
อุ๊ย
ไม่พูดดีกว่าเนาะ
ไม่ได้เนาะ
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
อะไรก็ไม่รู้เนาะเออเราไม่พูดดีกว่า
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์ให้
โอเค
<laughs> ไม่เราไม่ได้พูดอะไรเลยเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่อง
ไม่พูดอะไรเลยนะข้อที่10นะครับ
ค่ะ
ภาพมาครับ
อุ้ยอู้
เอา
สุดปัง
สุดปัง
ย่าของมิลลี
ตอบมาแล้วนะครับ ใช้ไปไม่ถึง10วินาที และคำเฉลยคือ
เอ
ถูกต้องค่ะ โอเค
เอเอ
รับไป5คะแนนค่ะ
แต่ ทางซ้าย
เอาแอร์
ปัง
ตอนนี้น้องแทนรับไปแล้ว 10 คะแนนนะครับผม
ลืมไปประตูหลังยังไม่ได้ปิด
ต่อไปน้องนอยบ้าง เลือกโจทย์ที่ต้องการเลย
เอาข้อ17ค่ะ
ข้อ17นะครับ
Yes
ข้อ17คำถามข้อนี้จะยากไหม และภาพปริศนา
ทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะคะ ทำไมพี่พูดถึงเสียงอย่างนี้ล่ะคะ
<laughs> และภาพปริศนาเพลงนี้คืออันนี้ครับ
อู้รู้แล้ว
เอาแล้วบัฟแล้วครับผม เขาจะรู้ไหมสำหรับน้องน้อย
รู้แล้ว
ใช้ความช่วยเหลือได้ครับลบ2คะแนนครับเต็ม 5ชื่อศิลปินครับลบ2ครับ
ขอชื่อศิลปินค่ะ
อินดิโก้ครับผม รู้จักไหมเนี่ย เอาแล้ว
รู้จัก
วงไหนวะ
<laughs> เดินบัฟอีกแล้ว
มี
วงล่าสุดที่ดิฉันรู้จักคือสุนทราภรณ์นะ
<laughs> ถึง ผ่านไป20วิแล้วครับ
ขอภาพขอภาพในเพลงเพิ่มค่ะ
ขอภาพในเพลงเพิ่มเป็นภาพในมีเพิ่มหนึ่งภาพนะ
อ๋อ
โอเคครับ
เออ
เหลือ1คะแนนครับ
ช่วยได้ไหม
ไม่
ไม่
ฉันไร้สติมากตอนเนี้ย
<laughs> นั่นต้องเดาครับ
ไม่
เหลือ20วิครับ
เอ่อ น้ำตาลต้นแก้วค่ะ
น้ำตาลก้นแก้วนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เจ๊
<laughs> ตอบว่าน้ำตาลแก้วดูเฉลยกัน ถ้าฉันเป็นเขาผิดนะครับ
ถ้าฉันเป็นเขา
อุ้ยตอบผิดน้องน้อย0คะแนนครับผม
อ๋อ คือไม่คือ คนทางบ้านต้องด่าฉันว่าอีนี่เพลงดังมึงเข้าใจป่ะนี่คือเพลงดังของไทยขอโทษค่ะพอดีอยู่ลอนดอนนะคะ
โอเค ไม่รู้ไม่ผิดนะครับ โอเค อาจจะไม่แนว
ผิดค่ะไม่รู้คือผิดค่ะจริงๆค่ะ
<laughs> เอาเรื่องผิดแล้ว โอเค ต่อไปกลับไปที่รอบของน้องแทน ข้อต่อไปข้อที่3ครับ
เอาไล่ๆกันเลยค่ะห้าค่ะ
หมายเลขนี้ 5นะครับ
ไล่กันเลย
<laughs> เพลง
ไม่ไล่ก็ต้องมันสำปะหลังอย่างนี้แหละ
โอเค เพลงที่5นะครับ ภาพมาครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดดีดง
รู้แล้วค่ะ
อะไรนะครับ
โดดีดง
โดดดีดงใช่ไหมฮะ
อย่าอย่า
คำตอบครับ
ใช่ปะ
กดผิด <laughs> ถูกต้อ
ค่ะคุณพี่ค่ะ
เอ
งครับ โอเค 5คะแนนค่ะ ตอนนี้คะแนนรวมของน้องแทน15คะแนนแล้ว ได้ไม่พลาดเลย สุดยอดมาก
เอา
เห็นชุดตั้งแต่แบบ
น้อย
น้องนอย yes
เลือกเลขที่ต้องการเลยจ้า
อืมดิฉันว่านะคะดิฉันขอเป็นเลข11ค่ะ
ที่11นะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อนี้เขาจะได้หรือไม่พลาดไปข้อหนึ่งแล้วนะครับ
น้องนายต้องชื่อ11 ค่ะ
ข้อที่11ครับ ภาพมาครับ
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
มันโดนเกง
โดนแกงว่ะ
<laughs> ทำไมเจอข้อยากหมดเลย
บอกแล้วว่าอย่าพูดถึงผีในร้าน
โดนแกง
เขาไม่พอใจเลยสิ
คุณผู้ชมดิฉันโดนแกงค่ะ
ผ่านไป10วิแล้วครับ
ขอโครงสร้างชื่อเพลงเลยค่ะ
ขอคำตอบนะครับ มาแล้วครับปุ๊บเหลือ2คะแนนครับ
เอ่อ
อะไร ไม่รู้อะ
เอาแล้วไม่รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ผ่านไป20วิแล้วครับ
อืม
ใช้ความช่วยเหลือไหมหรือจะตอบมั่วเลยแล้วแต่นะ
ขอเนื้อร้องก็ได้ค่ะ
เนื้อร้องนะครับ
ค่ะ
ขอเนื้อร้องเพลงนี้มาครับ เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าในทุกๆวันที่มีแต่เธอยังคงละเมอและเพ้อทุกครั้งที่มองขึ้นไป เพลงไทยแน่นอน
คุณว่าคุณว่า
เอาแล้วเหลือ10 วิครับต้องตอบแล้ว
ขอเพลงจีหอยค่ะ
จีหอยนะ
ขอเพลงจีหอยค่ะ
เจ๊จะตอบจีหอยทุกเพลงไม่เจ๊ตอบจีหอยทุกเพลงไม่ได้
ฉีก จีหอยมีภาพนี้ในเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คนคนนั้นคือพีเสดิร์ดถูกไหมคะ
พี่แสดงกำลัง กำลังหาหอยอยู่ในทุ่งนาเพราะว่ามีเสื้อกันฝนด้วยนะคะข้างหลังที่เห็นเป็นต้นตาลนะคะใช่ค่ะดิฉันคิดว่านะคะจีหอยเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
เออ โอเค ต้นตาล โอเค จีหอยนะเฉลยเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ฝนไปคอยไม่ใช่นะครับ0 คะแนนอีกแล้วหนู
ฆ่าฉันฆ่าฉันเถอะ
เอางี้ เจ๊บอกมาว่าเจ๊จะเลือกเลขอะไรเดี๋ยวหนูเลือกเอง อ่ะเอาไหมอ่ะได้อ่ะ
อ่าได้ได้ เชื่อไหมเพลงดีเชื่อกูฉัน
บิลลี่
กลับไปตา
I love จีหอยอ่ะ
เขาจะรอดไหมรอบนี้เขาจะได้รางวัลหรือเปล่าต่อไปน้องแทนรอบที่สี่ครับคำถามข้อที่
ค่ะ ค่ะ เจ๊จะเอาเลือกเลขอะไร
ดิฉันขอเลือกเลข8ค่ะ
งั้นหนูเอาเลขแปด
โอ้แปดนะครับเลขแปดวันนี้มีการเลือกให้กันเอง
ถ้าได้เลดี้กาก้ามานะ ฉันจะวิ่งออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้
เลขแปดนะครับ
ค่ะเลขแปด
เลขแปดและป้า สักครู่นะครับ
ได้แก
เลขแปดเลขแปด จับเวลาครับ น้องแทน
คือฉันรู้อะเพลงฉันรู้ จริง รู้สึกดีอะเพลง พูด ได้
เวลายังอยู่นะ
เฮ้ยไม่รู้ว่า เออขอเนื้อร้องได้ไหมคะ
ขอเนื้อร้องนะครับ
อ่า
ถึงบ่ได้ฮักเขาให้ครางชื่อเจ้าย่านเขาฆ่าตาย
ค้างชื่อไอเน่
แต่ว่า
ค้างชื่อไอเน่
คางชื่อไอแน่
เอ้ยค้างชื่อใช่ป่ะเออค้างชื่อไอเน่
คางชื่อไอแน่
ไม่ใช่มันไม่ใช่หรอกเขาตอบอย่างอื่นมันไม่ใช่คำตอบนี้หรอก
บัฟบัฟบัฟ
ไม่ใช่เหรอ
เออมันไม่ใช่หรอก
จะตอบไหมยืนยันไหมตอบ
ตอบค่ะยืนยันค่ะ
ถูกครับโอเค
เอ้ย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 
อีก5 คะแนนครับสำหรับน้องแทนโอ้โหสุดยอด
เออเออเออ
เซนเซอร์ด้วยนะคะเซนเซอร์ภาพตรงเนี้ยค่ะ
อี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  อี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  ไม่แล้วคนข้างนอกเขาได้ยินเราทำอะไรกันเนาะ
คนข้างนอกเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรกันนะไม่เสียงอะไรไม่รู้
เนี่ย
รับไปอีก5 คะแนนนะ
เห็นไหม เลือกให้เธอเธอก็ได้เพลงที่ฉันรู้จัก
<laughs> ดวงเขาดี
อันนี้หนูเลือกให้เอาป่ะ
เลือกให้เหรอโอ
อ่ะ
อ่า
เคตอนนี้
อ่ะ ต่อ
แกง
แกงต่อแกงต่อไม่รอแล้วนะ
ต่อไปน้องนอยครับ
อ่ะเลือกให้ฉันค่ะ
แทนเลือกให้เลือกเลขอะไรดี
เลือกให้เจ้เลย
เออ เลือกให้เจ้ใช่ป่ะ
อ่า
เจ้เจอเพลงไม่กล้าเลขหกแน่
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เนื้อเพลงไม่รู้เอออ่ะ12อะค่ะ
12ไหม
12ก็ได้
โอเค12ก็ได้นะ
โอ้ยเชื่อหนูมันด
ฉันีรู้ที่เธอ
12เพลงอะไรภาพมาครับ ปึ๊บ จุนะจุแต่บอกคุณไหม คุณไหมไปได้แล้วใช้ความช่วยเหลือได้ครับ
อ๋อเพลงรอของ Katy Perry ค่ะ
นั่นไง
อุ๊ย <laughs> ใช่ไหมยืนยันไหมครับ
ยืนยันค่ะ
โอเคเวลาเดินไม่ถึง10วิเลยถูกต้องครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
เลิศได้อีก5คะแนนจ้าน้องๆได้อีก5 คะแนน
I see it all I see it now I got the eye เหมือน
See it now I got the eye on the
กับเสือโคร่ง
ร้องอะไรของเขาอ่ะ
เจ้าแห่งการแปลงเพลงเป็นเพลงไทยนะคะ
โอเคจ้าได้อีก5คะแนนครับโดน10แล้วตามกันอยู่ห่างกัน10คะแนนนะครับจะตามทันกัน
เย้
มีคน
ไหม
ASMR ให้คุณนะคะ จับจับจับ
แบบนะคะ
ต่อไปรอบน้องแทนครับรอบที่5ครับจะหมดรอบแล้วคำถามข้อไหนดี
เอา เอา เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับ คำถามเบอร์หนึ่ง ยากง่ายไม่รู้ลองดูกันคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
โอ้ยากแล้วมาเป็น
อุ้ย
รักเธอ
ตัวหนังสือด้วย
จากรักเธอจากแพทอีแพทเป็นใครเล่นของสูง
ยากแล้ว ตอบได้เหรอใช้ความช่วยเหลือไหม ใช้ได้อาจจะช่วยนะ
ขอดนตรีก็ได้ค่ะ
ดนตรีครับ
อันนี้เด็กชื่อคนอยู่นิ่งๆนะคะ
เอาไม่ใช่แล้ววะ
เอาแล้วได้เธอช่วยแล้วด้วยใช่แล้วครับ
แพทนี่แพทวงเคลียร์ใช่ไหม
แพทณปภา
จุ๊จุ๊จุ๊ ดู
มันไม่ใช่อ่ะเพลงอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
จีหอย
ไม่เอาจีหอย
30วิผ่านไปครับ
จะตอบว่าจีหอยดูเพลงไม่ได้
ใช้อันหนึ่งได้นะครับใช้ไปหนึ่งเอง
เออ
ตอนนี้เหลือ3คะแนนครับ
ขอภาพในเพลงเพิ่มค่ะ
ขอภาพประกอบเพิ่มครับมาครับ
ยา เอาหนักไปอีก
<laughs> ไม่รู้จักเลยคราวนี้
ช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย
เอาแล้ว
อีหยังก่อน
อะไรนะ
ตอนนี้ผ่านไป10
อีอย่าง ว่า
เหลือ15วิครับ
ผู้หญิงคนนั้นคือใครผู้ชายคนนั้นคือใคร
นั่นสิแล้วแพทคือใคร
อีฉัน มองไม่เห็นจริง
เหลือ 5วิสุดท้ายแล้วดูใกล้ๆได้ครับตอบว่าอะไรครับ
ขอตอบค่ะขอตอบค่ะ ขอตอบว่า
หมดเวลาแล้วต้องตอบแล้วครับ
อะไรนะ
หมดเวลาแล้วครับไม่ทันครับ 0คะแนนเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยแล้วกัน
ติดอยู่ในปากมันติดอยู่ในปาก
<laughs> เพราะแค่0 คะแนนครับ เพลงนี้ค่ะอาจจะไม่รู้รู้จักความไม่รู้
คริสโนวา
ใช่
ความเงียบดังที่สุด
พระเอกเขาเป็นใบ้ไงในเรื่องในเพลงนี้ใช่ โอเค
ก็ตอบถูกแล้วนี่
I love จีหอยยา
ก็ถูกตอบถูกแล้วก็ความเงียบไง
เงียบใช่ไหมเงียบจริงๆ 0 คะแนนครับโอเค
I love จีหอยยา
โอ้ย
โอเคโดนแกงแล้ว
พี่เสดิร์ดพี่เสดิร์ดคะหนูรักพี่นะคะ
ร้องเอเรนได้ยัง เอเรน
อะไร
ต่อไปรอบสองน้องนอยบ้างคราวนี้ตามน้องนอยแล้วเลือกเลข
ขอเพลง 15ค่ะ
15นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเขาจะตามทันไหม
เขาจะแหกโค้งตายเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ก็ อาจจะโค้งสุดท้ายคะแนนเต็มหมดเลยก็ได้
In the dark
อุ้ยหรอ
โอเคข้อที่15ครับภาพมา
อุ๊ย ไม่รู้
ไม่รู้เอาแล้วยากแล้ว
ว่าจะอุ๊ยทำไมวะ
นั่นสิ ใช้ความช่วยเหลือได้เลยครับ
ขอดนตรีค่ะอันดับแรกเลยนะคะ
ขอดนตรีอันดับแรกนะครับดนตรี
หนักกว่าเดิมอีก
ไม่รู้จัก
ติวอยู่ไหนลูกติวมาช่วยแม่หน่อย ติวอยู่ไหน
เอาแล้วเพลงไม่รู้จักด้วยใช้ได้อีกหนึ่งตัวครับหรือตอบไปก็ได้
ขอชื่อศิลปินค่ะ
ชื่อศิลปินนะครับลบอีก2
ใช่ค่ะ
และ 1คะแนนครับมาครับ
GOT7 ค่ะ
GOT7ด้วยเอาแล้ว
รู้ใช่ปะ
สิ่งก็ถล่มแน่ครับไม่ตอบไม่ได้ เหลือ30วิ
หนูรอให้เวลาหมดหนูเสริมให้เวลาหมดไปเลยได้ไหมคะ
GOT7 นะเจ๊
ได้ครับ
คือ
ไม่ใช่ก็อตจักรพันธ์
หนูก็ไม่อยากตอบเพราะว่าตอบเอ๊ะเดี๋ยวโดนถล่มหรือเปล่
เออถล่มใช่ไหมโดย
ทัวร์ลง
า
สิ่งถล่ม
ทัวร์ลง
ตัวลงนะ
อ่า
เหลือ10 วิครับจะตอบไหมไม่ตอบจะรอให้หมดก็ได้5วิสุดท้ายครับ
ไม่ตอบค่ะ
ยอมไหมไม่ตอบโอเคสละสิทธิ์นะฮะ
หนูขอสละสิทธิ์ค่ะ
โอเค
หนูขอสละสิทธิ์ในสภานี้
ขอโทษแฟนคลับ ต้องขอโทษแฟนคลับน้องๆด้วย จะเฉลยแล้วกันเนาะ ชื่อเพลง Hard Curry ครับของ GOT7 เนาะอาจจะไม่รู้จัก ไม่ได้สายนี้เนาะ
มา
โอเค
ฟัง
ว่าเพลงป๊อปไทยไม่รู้จักแล้วเกาหลีหนักกว่า
หนักกว่าเดิม
0 คะแนนครับ
หนักกว่า คุณพี่ต้องเอาสุนทราภรณ์มาให้หนูนะคะ
โอเค
สรุปออกมาจริง
เออสรุปออกมาจริง
ต่อไปน้องแทนในรอบที่6ครับเลือกคำถามที่ต้องการเลย
สรุป
ตอนนี้คะแนน 20
เอาสี่ค่ะ
ข้อ4นะคะข้อ
สี่
เอาไม่
ชอบ
เอาครับเนาะ
แรงมาก
หมายถึงเลข
มาถึงเลขเนาะ
อ่า
ข้อที่4ครับ มาครับ
โอ้
ชื่อเพลงครับ
อะไรวะเดี๋ยวนะนึงมันติดอยู่ในปาก
ขอคำใบ้ได้นะ นึกไม่ออกขอคำใบ้ได้นะตอบอะไรเลย
นึกนึกออกแต่ไม่รู้พูดอะไรนะ เออ
คือรู้แหละรู้แต่นึกชื่อเพลงไม่ออก
เออรู้รู้รู้แต่
ขอคำใบ้ได้ไงขอคำใบ้ได้
อ่ะเอาขอโครงสร้างชื่อค่ะ
เอาคุณค่ะ
ขอโครงสร้างชื่อเพลงครับลบเหลือ3คะแนนครับ
อะไรวะ รักติดไซเรน
ตอบไหมครับ
ตอบค่ะรักติดไซเรน
ตอบ รักติดไซเรนใช่ไหมครับ
ใช่หรอใช่หรอ
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ป่ะเอาละเอา
อะไรวะ
ใช่หรอ
แล้ว ยังไม่เฉลยยังตอบได้อยู่
เออใช่ใช่ใช่
ตอบว่า
อ่ะใช่เหรอคะ
ใช่รักติดไซเรน
รักติดไซเรนนะครับเฉลย
You sure
ถูกต้องครับโอเค3คะแนนจ้า
อย่า
เนี่ย
พอก่อน วันนี้เหมือนจะทิ้งห่างไปเยอะแล้วนะครับเราไปรอบน้องนอยเลือกหมายเลขที่ต้องการเลยครับ
16ค่ะ
16นะครับผม
ดิฉันพร้อมตบสุด
16ข้อนี้จะได้อีก5หรือไม่หรือจะ0เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรฉันก็ไปแก้เออ
ไปครับ
โร
ถึงกับสำลักเลยครับ
อืม อืมอืมอืม
เพลง
ขอความช่วยเหลือได้ครับ
เพลงอะไรอะ
-2เอง
เอ่อ
ใช้ก่อนไหม ตอนนี้ผ่านไป10วิ
-2 เอง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูขอใช้สมาธิแป๊บนึงค่ะ
อ่ะเนี่ย ได้ครับเชิญเลยครับ1นาทีนะครับใช้นานไม่ได้
ขอโครงสร้างเพลงค่ะ
ขอโครงสร้างชื่อเพลงมาครับลดเหลือ3ครับ
การชื่อเพลงค่ะ ขอ ขอ
ขออะไรเพิ่มครับเหลือ1 คะแนนครับ
ขอเนื้อร้องค่ะเนื้อร้องค่ะ
เรือลองครับมาแล้วครับ
ยัมมี่ค่ะ
ยังมี <laughs> โชคดีเราช่วยนะครับใช่หรือเปล่าจะใช่ชื่อเพลงนี้หรือเปล่าถูกต้องครับ
กินยามกินยามกินยามซ้ำๆสิ
เขาหลังก็ดูหนู
บอกแล้วเบอร์16เบอร์16
ตอนนี้น้องนอยตอบถูกได้อีก1คะแนนครับ
เย
และยังดีดีกว่าศูนย์
้
รอบสุดท้ายครับรอบที่7 มา
เหมือนจะดีแต่ทำไมดู
รอบที่7 เหลือ
มันก็ไม่มีอะไรให้หนูเลือกแล้วแหละ
2กับ 14เอาอะไรดี
เอาอะไรดีค่ะ
เอา14ค่ะ
สอง
14นะจ๊ะ 14กับคำถามข้อนี้ครับ
อุ๊ยอุ๊ยอะไร
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยคุ้นไหมเขาช่วยเหลือใช้ได้ครับลบ2เอง
วะ เอ๊ะอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป5วิแล้ว
แพ้ทาง
ตอบว่า
แพ้ทาง
ตอบเลยนะ
อย่า
คำตอบครับ
เอา
ครับ
เออว่ะ
0 คะแนนครับเดาผิดโอ
อันนี้ไม่รู้จริง
นี่
เค ข้อนี้0คะแนนครับโอเคคุณ
เย
เอ
มิสเตอร์
อ
โอ้เค
ดีใจกับ0 คะแนนมากเลย
แต่
โอ้ลาบานูนปะ
ไปทาง
แล้ว
โอ้โห
<laughs> คนละเพลง
ลาบานูนว่ะสุด
คนจะ
เย่เธอ
อ๋อเออคนละเรื่องกันเลย
แล้วมาดูว่าเขาจะแก้คะแนนจากศูนย์ได้หรือไม่ในข้อสุดท้ายของน้องนอยข้อที่2นะครับผมเลือกมาได้แล้ว
ค่ะ
มาเลย
มาเลยครับ
ค่ะ
เอาแล้วมาเป็นตัวเสือว่ะ
อะไรอะไว้รอบหน้าเราไปถึงข้างบนด้วยกันนะ
เอาแล้วอาบนอะไร
ไปถึงจุดสูงสุดเหรอ ถึงจุดสุดยอด
ขอความช่วยเหลือได้ครับ
ขอชื่อศิลปินค่ะ
ขอช่วยเหลือเป็นลบ2คะแนนครับ ดูลาครับผม เอาแล้ว
ไปถึงจุดสุดยอดเลยนะคะ
ใช้อีกไหม
ขอดนตรีหน่อยค่ะ
ขอดนตรีครับดนตรี
เผื่อได้คะแนนกับเขาบ้าง
มาครับ
อ่ะแล้วไม่รู้จักเพลงนี้ค่ะ
โอเค
เอาแล้วต้องเดาแล้วครับความช่วยเหลือใช้ได้แล้ว
เอ่ ขอเดาค่ะ
เดาว่าอะไรครับ
ไปข้างบนด้วยกันค่ะ
<laughs> ชื่อเพลงไปข้างบนด้วยค่ะ
ไปข้างบนด้วยกันนะค่ะ
ไปข้างบนด้วยกันนะคะข้างบนนี่ข้างบนไหนคะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
เอาไม่รู้นะคะ
แต่หนูจะไปค่ะ
เฉลยนะน่าจะขอให้ถูกแล้วกันนะ ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจจ้า
จริงๆอ่ะคือการดูเนื้อร้องเราเอาเนื้อร้องมาตอบ
0คะแนนครับ
เดี๋ยวลอง
และผู้ชนะใน challenge นี้นะครับยินดีกับน้องแทนด้วยค่ะตบมือด้วยค่ะสุดยอดมาก
เอ
เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงแจกรางวัลกันครับผม
แย่
ค่ะ
แจก
โอเค แล้วก็เข้าสู่ช่วงในการแจกรางวัลแล้วครับสำหรับ challenge นี้
เอ
กติกาในการแจกรางวัลของเรานะครับก็คือเราจะมีซองสุ่มทั้งหมด3หมายเลขด้วยกันซึ่งเพจของผมก็ขายอยู่สามารถไปติดตามเพจผมได้นะครับมีทั้งหมด3หมาย3ซองด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเลือกออกมาแล้วเปิดให้ผู้ชมดูเลยว่าเขาได้อะไรครับ
เลือกแล้วเปิดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องพูดว่าเธอได้อะไรนะครับไม่ได้
รุนแรงมาก
<laughs> เธอได้อะไรขอโทษด้วยครับคุณผู้ชมโอเคเชิญเลือกซองที่ต้องการได้เลยครับ
อุ้ย อะไรนะคะ ขอเลือกซองกลางแล้วกัน
ซองกลางขออนุญาตเก็บครับซองกลางเอาให้ผู้ชมดูก่อนว่าแบบไหนนะคะ
ทำไมถึงเลือกซองกลาง
นี่นะคะซองกลางเลือกมาแล้วแกะเลยครับผม
เปิดออกมาปรากฏ
วันนี้ผู้โชคดีของเราจะได้อะไร
เป็นซองผ้าป่านะคะ
หยิบออกมาเลยครับ
<laughs> ข้างในเป็น
<laughs> ได้อะไรคะ
เปิดมาก็คือ
ใบสุทธินะคะ
อ่า
โอ้ my gosh
อันนี้ค่ะ
โอเคได้ใส่ชาร์จ iPhone ค่ะมีอะไรด้วย
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก
มีสองอย่างมีสองอย่าง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อะไรวะ คืออะไรอ๋อมันคือนี่ face shield
Face shield ได้ทั้งหมด 2 อย่างนะครับเป็น face shield กับ
เนี่ยสองอย่างนะคะ
สายชาร์จ iPhone ครับยินดีกับผู้โชคดีด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าแล้วก็ จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับแตกต่าง Challenge and the Gang ในคลิปนี้นะครับแล้วมาชมกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
เย
สวัสดีค่ะ
้